สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี FC ทุกคนนะคะ มื้อนี้ป้าเทาสิมาเว้าภูไทนะคะ มาคุยมาเว้ากับอัน FC ทุกคนน่ะนะคะ ภูไทมีเรื่องหลายเรื่องมาเว้า มื้อนี้ว่าเว้าเรื่องอันพี่เหลือเกาะเพิ่นว่านะ เป็นสุภาษิต เป็นคำแบบบ่แม่นสุภาษิตนะ คำยุคใหม่อะ ที่เขาค้นพบว่าอันมนุษย์เฮาอะนะ อยู่แนวใดไปแนวใด นิสัยเป็นแนวใด การดำรงชีวิตอยู่ในสังคมนี้มันเป็นแนวใด คนเฮานี่ ว่าซั่น เพิ่นว่านะ เพิ่นเว้ามาแนวนี้ ตรงไปตรงมาก็บ่มีหมู่เด้ ตรงหลายก็บ่มีหมู่ บ่อยากมีไผคบ เว้าตรงโพด ว่าความจริงเป็นสิ่งบ่ตาย แม่นอยู่ เวลาเว้า เว้าบ่ถนอมน้ำใจคนน่ะนะ แทงใจดำเขาเจ้านะ แม่นอยู่ เขาเป็นคนอันนี้ เขาก็ บางคนเขาก็ยอมรับบ่ได้นะ เว้าตรงโพด นั่นนะ เขาว่า ก็คือฟ้าแจ้งเกินไปก็ไร้เดือนน่ะนะ เขาว่าแนวนี้นะ ตรงโพด ฟ้าแจ้งไปก็ไร้เดือน แจ้งก็บ่เห็นแล้วเนาะ เห็นแต่เหลียวขึ้นไปเบิ่งฟ้า ฟ้าแจ้งก็บ่เห็น เขาว่านั่นนะ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนก็ไร้ใจว่าซั่น อันแบบเป็นคนนั้นซับซ้อนหลายก็ซ่อนเงื่อนหลายก็บ่มีไผไว้ใจแล้วเนาะ ไร้ใจว่าซั่นเพิ่นว่า มีพร้อมเกินไปก็บ่ดี <laughs> มันหยังน้อ ว่ามีพร้อมเกินไปก็บ่ดี เพิ่นว่าเนี่ย พร้อมหลายก็บ่ดี เพราะว่าบ่หาหยังเลย มันพ่อแม่ให้หมดอะนะ ว่าปานนั้นแหละ แล้วก็ว่า บกพร่องกว่านี้ก็บ่ไหวว่าซั่น อันบกพร่องหลายก็ หลายเกินไปก็บ่ไหวคือกัน ว่านั่นนะ ลุ่มหลงเกินไปก็หนักใจว่าซั่น หลง บางคนก็มีหลงเนาะ หลงในหยัง ลาภยศสรรเสริญ หลงแฟน <laughs> หลงไปหมดอะ หลงอะ แบบว่าหนักไปก็บ่ไหวเนาะ ลุ่มหลง เพิ่นว่านั่นนี่นะ คิดมากไปก็หนักตน คิดมาก คิดมากไปก็หนักตน ก็เลย เมื่อก่อนป้าคิดนะ คิดหลาย คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วว่า มันหนัก หนักใจอีหลี ก็เลยปล่อยวาง ปล่อยวาง มันไปเลยก็ มันควบคุมบ่ได้อะนะ เฮาสิไปควบคุมหมดก็บ่ได้ เหตุการณ์บางเหตุการณ์มันเกินที่จะมนุษย์จะควบคุมอะนะ ฝืนไปก็แฮ่งเมื่อย นั่นแหละ อ่อนน้อมถ่อมตนก็เสเซิงว่าซั่น อันแบบยอมเขาหมดทุกอย่างก็เสเซิง เสคนยอมพี่เหลือกระดักกระดอผู้ละคนน่ะนะ ยอมไปพี่เหลือ เขาเป็นนูสุนูบ่ยอมได้ว่าซั่น ยอมไปก็เสเซิง เสเซิงคน เซิงสาย พี่เหลือเพิ่นว่านั่นนะ เสเซิงนี่ล่ะเนาะ คนเฮามันต้องมีเซิงมึงนะ เข้มงวดเกินไปก็เสียคน ผู้ลางคนก็เข้มงวดกับลูกกับเต้ากับผัว เขาก็ไปเอ็ดทางอื่นน่ะนะ พวกนั้นน่ะนะ เสียคน ต่อหน้าเฮาน่ะแม่นอยู่ เขาก็เงียบ ย้าน ก็คือลุงว่าน่ะ ผู้ลางคนก็ต่อหน้าเมียนี่ก็ย้านเมียแท้ๆ พอออกไป โอ้ย ลาวว่า <laughs> ลาวเห็นน่ะนะ หมู่ลาว ลาวหันน่ะนะ พอออกไปนี่ โอ้ย เจ้าชู้เด้อ เธอเด้อ ว่าซั่น เฮาก็บอกว่า เออ เห็นคนนั้นดีแท้ๆ ต่อหน้าลูกต่อหน้าเมีย เฮ็ดซอยหมดทุกอย่างทุกแนว ซอยหมด เออ เธอไปเบิ่งแต่เวลาลาวออกไปข้างนอกน่ะ ผู้สาวผู้แซแล้วลาวแจกเงินต่างๆ <laughs> จีบผู้สาวเจ้าชู้ว่าซั่น เออ นั่นแหละ ก็บอกว่าประมาณนี้นะ เพราะว่านะ ถ้าคนคบได้ก็คบไป เพราะว่ายอมให้ทุกอย่างทุกแนวแหละ ก็มันก็สิเสียการได้ เพราะว่านั้นก็ ป้ามีอัน เขาเล่า อีกอันหนึ่งที่ป้าบอกว่ายอมไปก็เสีย พี่เลยก็เสียความเป็นตัวตนของตัวเองอะนะ เคยเว้าไปแล้วมันแม่นอีหลีได้ เพราะว่านั่นนะ พอให้พอดีก็พอแล้วล่ะ พอดี พอดีนะ บ่ต้องเกิน บ่ต้องเลยอะ พี่น้องนะ ถ้าคนคบได้ก็คบ คบบ่ได้ก็มีแต่จะเสียคน แยกย้าย คิดจะ แบบว่าเฮาสิคิดซื้อใจหมู่อะ คิดซื้อใจคนเห็นแก่ได้น่ะ ด้วยการให้อะ ให้เท่าใดก็บ่พอ เพราะว่านั่นนี่ แม่นอีหลีเด้ ให้เท่าใดก็บ่พอ ลุงเพิ่น เมื่อก่อนลาวอยู่ใต้เนาะ บัดนี้ลาวลงไปอยู่อีสาน ไปอยู่อีสาน ไป แล้วก็ แต่ว่าส่วนมากลาวสิให้เงินผู้เฒ่าผู้แก่นะ ให้เงินผู้เฒ่าผู้แก่ บัดนี้หลานชายผู้หนึ่งละเว้า อา ว่าซั่น ซื้อใจคนนี้ คนนี้ด้วยเงินนะ มันบ่ได้ดอกนะ ลาวก็เลยว่า ลาวก็ให้ด้วยอัน ให้คนแก่นะ ไปซื้อหมากซื้อพลูอะนะ อันคนแก่บางคนก็พอให้อยู่ได้ คนแก่บางคนก็ <laughs> แก่แต่กะโตซื่อๆ ได้ ว่าแก่เพราะอยู่นานน่ะนะ เพราะว่านะ ลาวก็อยู่ไปเหิงๆ ลาวก็เลยว่าแม่นอีหลีเนาะ แก่อยู่นาน แม่นความโบราณเพิ่นเว้าให้เด็กน้อยด่าเล่นน่ะนะ แก่เพราะว่าเกิดเหิงซื่อๆ บ่ได้ฮู้จักพี่เหลือนะ เพิ่นว่านั่นนี่ นั่นนี่ล่ะ อันภาษาผู้ไทยป้ามื้อนี้ก็มาคุยเรื่อง อันเว้าพื้นสัพเพเหระเนาะ เว้าพื้นคน นั่นนี่ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะเด้อ กดกระดิ่ง แล้วก็กิ้งกิ้งกิ้งให้อันสองเฒ่าเฝ้าเฮ็ด YouTube ลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อันไปเบิ่งคลิปเด็กน้อยนั่นนะ โอ้ เว้าเร็วแท้ๆ เนาะ เดี๋ยวป้าอยากเว้าเร็วนำแต่ โอ้ย อย่า ป้า มันลิ้นมันสิพันกันนะซั่น เจอกันคลิปหน้านะคะ ในพี่เราก็หาข้อมูลดีๆ มาเข้ากับชีวิตประจำวันของพวกป้านะ หรือว่าเข้าประสบการณ์ของป้า ของลุงที่ไปเจอมาแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ท้ายคลิปนะคะ เฮาก็มีเหยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเฒ่ามาจำหน่ายคือเก่านะคะ ถ้า FC ท่านใดสนใจก็ทักมาเลยค่ะเด้อ ติดต่อมาส่งทั่วประเทศเลยค่ะ เหยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเฒ่า อันป้ามักกินแท้ๆ ได้ อันเอาไปใช้แล้วก็ป้ามัก มักหอม หอม หอม